เปิดคอมเมนต์ล่าสุดแอฟ ทักษอรหลังหนุ่มกรรชัยลั่นจะให้1 ล้านบาทในงานแต่งงานรอบสองจากกรณีที่ทราบกันดีว่าตอนนี้แอฟ ทักษอรและนนากุลคุยกันอยู่ยังไม่ได้ใช้สถานะแฟน แต่หนุ่มนนกุลเผยใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาจะติดจรวดทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาลุ้นและเชียร์กันหนักมาก หลายคนเชียร์เช่นเดียวกันกับพิธีกรหนุ่มตัวพ่อที่เป็นผู้กุมความลับของแอฟและนนกุล อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ลั่นวาจาจากกลางรายการสามแซ่บบอกว่าถ้าแอฟ ทักษอรแต่งงาน1 ล้านพี่จะจ่ายให้เลย ล่าสุดสาวแอฟได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลบอกว่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ จนแฟนคลับคอมเมนต์ต่อกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว